สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด รถแทรกเตอร์ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ Honda Miti สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครับแทรกเตอร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทาง Honda นำเสนอให้กับเกษตรกรไทยและผู้ใช้งานภาคเกษตรกรรมในหลายประเทศทั่วโลก จุดเด่นอยู่ที่การออกแบบที่แข็งแรงทันสมัย ประหยัดเชื้อเพลิง และตอบโจทย์งานเกษตรในทุกสภาพพื้นที่ อย่างแรกเลยที่อยากให้ทุกคนได้เห็นคือดีไซน์ของ Honda Miti สี่คูณสี่ รุ่นใหม่นี้ครับ ตัวรถถูกออกแบบมาอย่างทันสมัยใช้โทนสีแดงเงาสวยโดดเด่นตามสไตล์ของ Honda เส้นสายรอบคันดูเฉียบคมแข็งแรงและยังคงความเป็นแทรกเตอร์ที่พร้อมลุยงานหนักในทุกสภาพภูมิประเทศ ตั้งแต่พื้นที่ราบไปจนถึงพื้นที่ลาดชัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือ สี่คูณสี่ ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นงานไถพรวนยอกล่อง หรือแม้แต่งานลากจูงก็ทำได้อย่างมั่นใจ พูดถึงเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ Honda Miti สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีแรงบิดสูงและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม รอบเครื่องสม่ำเสมอทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนสะสม ระบบระบายความร้อนถูกออกแบบให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อนจัดของเมืองไทย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่เกษตรกรชื่นชอบเป็นอย่างมาก เมื่อเรามาดูระบบเกียร์และการควบคุม Honda Miti สี่คูณสี่ ให้ความรู้สึกที่ใช้งานง่ายมาก เกียร์ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการทำงานหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานช้าๆที่ต้องใช้แรงบิดสูง หรือการเคลื่อนตัวที่ต้องใช้ความเร็วปานกลาง การเปลี่ยนเกียร์ทำได้ราบรื่นและไม่สะดุด คันเกียร์และพวงมาลัยออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องความทนทาน โครงสร้างตัวถังและแชสซีของ Honda Miti สี่คูณสี่ ใช้วัสดุเกรดสูงแข็งแรงทนต่อแรงกดและแรงสั่นสะเทือนจากงานหนักได้ดี ระบบกันสะเทือนและยางขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินทรายหรือพื้นที่ชื้นแฉะก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ สำหรับความสะดวกสบายในการใช้งาน รุ่นนี้ Honda ให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่มากครับ เบาะนั่งถูกออกแบบมาใหม่นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีสามารถปรับตำแหน่งได้ตามต้องการ พวงมาลัยบังคับเลี้ยวง่ายน้ำหนักไม่หนักจนเกินไป แม้จะเป็นผู้ใช้ที่ไม่เคยขับแทรกเตอร์มาก่อนก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แถมยังมีแผงควบคุมที่แสดงผลชัดเจน มาตรวัดต่างๆอ่านง่าย แม้ในเวลากลางคืนก็สว่างชัดเจน ในแง่ขององค์การดูแลรักษา Honda Miti สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าทำได้ดีมากจุดที่ต้องบำรุงรักษาหรือเปลี่ยนถ่าย เช่นไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือระบบระบายความร้อนถูกจัดวางให้ง่ายต่อการเข้าถึง ไม่ต้องเสียเวลาในการถอดประกอบหลายชิ้นส่วน ซึ่งช่วยให้เกษตรกรลดภาระค่าใช้จ่ายและเวลาในการซ่อมบำรุง อีกจุดที่น่าสนใจคือการรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วง แทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผานไถเครื่องพรวนเครื่องตัดหญ้าหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้ในงานก่อสร้างเบื้องต้น ก็สามารถต่อพ่วงได้อย่างสะดวกระบบไฮดรอลิกมีแรงดันสูงและตอบสนองไว ทำให้การยกหรือลดอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ในด้านสิ่งแวดล้อม Honda ยังคงคำนึงถึงการลดการปล่อยมลพิษ เครื่องยนต์ถูกพัฒนาให้ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่ล่าสุด ทำให้มั่นใจได้ว่าใช้งานแล้วไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากจนเกินไป อีกทั้งยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่าเดิมเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด Honda Miti สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ให้ความคุ้มค่าสูง ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของราคาคุณภาพสมรรถนะและการดูแลรักษาจุดแข็งของ Honda คือความทนทานและการออกแบบที่ใส่ใจผู้ใช้งานจริง ซึ่งแตกต่างจากบางยี่ห้อที่อาจจะเน้นเพียงความแรงแต่ขาดความสะดวกสบายในการใช้งาน สรุปแล้ว Honda Miti สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรไทยที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ใช้งานได้หลากหลาย คุ้มค่าประหยัดและทนทานไม่ว่าจะเป็นงานในไร่งานในนาหรือแม้แต่งานก่อสร้างเบาๆ ก็สามารถทำได้หมดถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการจริงๆ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมลองไปสัมผัสด้วยตัวเองที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านนะครับ เพราะการได้ลองขับลองใช้งานจริงจะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าเจ้า Miti สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้เหมาะกับงานของเราหรือไม่ ก็หวังว่าวันนี้การรีวิวจากช่อง Royal Frame จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์รถแทรกเตอร์และยานพาหนะรุ่นล่าสุดที่จะนำมาเล่าให้ฟังอีกในอนาคต วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Frame วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด รถแทรกเตอร์ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ Honda Miti สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ครับแทรกเตอร์รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทาง Honda นำเสนอให้กับเกษตรกรไทยและผู้ใช้งานภาคเกษตรกรรมในหลายประเทศทั่วโลก จุดเด่นอยู่ที่การออกแบบที่แข็งแรงทันสมัย ประหยัดเชื้อเพลิง และตอบโจทย์งานเกษตรในทุกสภาพพื้นที่ อย่างแรกเลยที่อยากให้ทุกคนได้เห็นคือดีไซน์ของ Honda Miti สี่คูณสี่ รุ่นใหม่นี้ครับ ตัวรถถูกออกแบบมาอย่างทันสมัยใช้โทนสีแดงเงาสวยโดดเด่นตามสไตล์ของ Honda เส้นสายรอบคันดูเฉียบคมแข็งแรงและยังคงความเป็นแทรกเตอร์ที่พร้อมลุยงานหนักในทุกสภาพภูมิประเทศ ตั้งแต่พื้นที่ราบไปจนถึงพื้นที่ลาดชัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ หรือ สี่คูณสี่ ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นงานไถพรวนยอกล่อง หรือแม้แต่งานลากจูงก็ทำได้อย่างมั่นใจ พูดถึงเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ Honda Miti สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่พัฒนาให้มีแรงบิดสูงและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม รอบเครื่องสม่ำเสมอทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนสะสม ระบบระบายความร้อนถูกออกแบบให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อนจัดของเมืองไทย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่เกษตรกรชื่นชอบเป็นอย่างมาก เมื่อเรามาดู ระบบเกียร์และการควบคุม Honda Miti สี่ คูณ สี่ ให้ความรู้สึกผู้ใช้งานแน่นมาก เกียร์ถูกปรับจูนให้เหมาะกับการทำงานหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานช้าๆ ที่ต้องใช้แรงบิดสูงหรือการเคลื่อนตัว